ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับช่อง MARUKAN Channel กับผมอีกเช่นเคย โดยวันนี้ก็มีบทความดีๆที่จะมาเล่าให้ฟังครับ บทความในวันนี้นะครับ ก็คือ วิธีการที่จะเริ่มธุรกิจของตัวเองครับ โดยวันนี้นะครับก็ได้รับบทความดีๆจากเว็บไซต์ Wikihow ครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าวิธีการเริ่มธุรกิจของตัวเองนี้ต้องเริ่มยังไง แล้วก็ต้องทำอะไรบ้างนะครับ การทำธุรกิจของตัวเอง แม้จะเป็นงานที่ตึงเครียด แต่ก็เป็นตัวเลือกอาชีพและทางเลือกที่ดีของชีวิต การทำธุรกิจต้องอาศัยทั้งเวลาและความมุ่งมั่น และเริ่มจากการคิดไว้ก่อนเลยว่าคุณจะมีชีวิตอยู่เพื่องานจนกว่าธุรกิจจะเป็นรูปเป็นร่าง เพื่อที่มันจะได้เริ่มต้นอย่างสวยงามได้สักที แม้จะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการเริ่มธุรกิจที่แตกต่างกันออกไป แต่ด้านล่างเป็นแนวความคิดพื้นฐานนะครับ ที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นธุรกิจได้ เรามาดูส่วนที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือต้องต้องมีแนวคิดนะครับ หนึ่งก็คือสร้างแนวคิดขึ้นมา คุณจะต้องมีแนวคิดสำหรับธุรกิจก่อนที่คุณจะเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่ คุณอาจจะทำวิจัยตลาดขึ้นมา เพื่อให้ได้ภาพที่ชัดเจนขึ้น ซึ่งมันควรเป็นสิ่งที่คุณหลงไหล เพราะธุรกิจใหม่จะต้องอาศัยเวลาในชีวิตและเงินของคุณเยอะ สร้างแนวคิดธุรกิจด้วยการระบุสิ่งที่ต้องการ และเต็มใจที่จะจ่าย และสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่หาไม่ได้ในพื้นที่ของคุณ หรือคุณสามารถทำได้ดีกว่าคนอื่น ดูความเป็นไปได้ ก่อนที่จะออกทะเลไปไกล ลองคิดดูว่า แนวคิดของคุณเป็นไปได้ไหม เป็นสิ่งที่คนเขาจะจ่ายเงินให้จริงๆหรือเปล่า มันจะทำให้กำไรคุ้มค่ากับที่คุณเสียเวลาไปไหม นอกจากนี้คุณจะต้องแน่ใจด้วยว่าแนวคิดของคุณสามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้จริง แม้ว่าการมีคอมพิวเตอร์ที่สามารถทำให้อาหารออกมาจากอากาศได้ อย่างกับมีเวทมนต์จะเป็นไอเดียที่มหัศจรรย์มากๆ แต่แนวคิดแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ ต้องแน่ใจว่ามันมีเอกลักษณ์ ไม่ว่าแนวคิดของคุณจะเป็นอะไร คุณต้องแน่ใจว่ามันมีเอกลักษณ์ของตัวเอง มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ วิธีนี้จะช่วยให้คุณกำจัด หรือสามารถต่อสู้ในการแข่งขันได้จริง ซึ่งจะทำให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จมากขึ้น แค่ปักหมุดไว้ที่ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แล้ว ไม่เพียงพอต่อการสร้างธุรกิจ เพราะฉะนั้นไปให้ไกลกว่าที่คิดไว้ ต่อมานะครับในส่วนที่สอง ทำแผนธุรกิจ ประเมินต้นทุนค่าดำเนินการ คุณจะต้องมีแผนธุรกิจที่ชัดเจนไปนำเสนอให้นักลงทุน และจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดก็คือ การประเมินต้นทุนค่าดำเนินการเบื้องต้น ที่จะช่วยร่างเข้าโครงและทำให้คุณประเมินได้ว่า คุณต้องการเงินเท่าไหร่ ในการผลิตสินค้าหรือบริการที่ตั้งใจจะเสนอหรือผลิต ค่าดำเนินการได้แก่ ค่าผลิต ค่าขนส่ง ภาษี ค่าจ้างพนักงาน ค่าเช่าสถานที่ทำงานเป็นต้น การรู้ต้นทุนค่าดำเนินการเป็นสิ่งสำคัญในการประเมินว่าธุรกิจของคุณจะได้กำไรหรือเปล่า เพราะว่าคุณจะต้องทำเงินให้ได้มากกว่าเส้นพื้นฐาน จึงจะสามารถดำเนินธุรกิจไปได้ ประเมินตลาดที่มีศักยภาพของคุณ นึกถึงความเป็นจริงในความเป็นจริง จะมีคนใช้บริการจากธุรกิจของคุณกี่คน เขาจะจ่ายค่าบริการของคุณเท่าไหร่ ถ้าตัวเลขอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ว่ามานี้มันน้อยเกินไป เมื่อเทียบกับว่าคุณจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ ถึงจะดำเนินธุรกิจได้ คุณก็ควรพิจารณาเสียใหม่ หรือเปลี่ยนแผน ประเมินอุปสรรค คุณจะต้องวางแผนล่วงหน้าสำหรับทุกปัญหาที่อาจจะเข้ามาขวางระหว่างทำธุรกิจ ประเมินการแข่งขัน ถ้าส่วนแบ่งตลาดหรือการนำเสนอขายสินค้าของคู่แข่ง แข็งแกร่งและมั่นคงมาก คุณก็อาจจะเจาะตลาดได้ยากมากๆ เพราะไม่มีใครอยากซื้อสินค้าหรือบริการที่พร้อมในราคาเท่ากัน หรือแพงกว่าของที่มีอยู่แล้ว นอกจากนี้คุณจะต้องสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับระเบียบและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะเรื่องภาษี คุณควรถามเจ้าหน้าที่รัฐในท้องถิ่น และหาข้อมูลจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว คุณต้องแน่ใจว่าไม่มีค่าใช้จ่ายต้องห้ามเช่น อุปกรณ์ที่แพงเกินไป จนธุรกิจไม่ได้กำไร เหมือนที่รถยนต์ไม่ประสบความสำเร็จ จนกระทั่งฟอร์ดหาวิธีที่ทำให้รถยนต์ถูกลงได้ด้วยการสร้างเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในส่วนที่สาม ทำแผนการตลาด เขียนงบประมาณ พอคุณมีแนวคิดคร่าวๆแล้วว่าคุณจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ ให้เขียนแผนงบประมาณที่ระบุว่าคุณจะมีเงินสำหรับใช้ในการโฆษณาเท่าไหร่ สร้างแนวคิดที่เหมาะสมกับงบประมาณของคุณ พอคุณรู้แล้วว่าตัวเองมีเงินสำหรับการโฆษณาเท่าไหร่ ให้หาข้อมูล ราคา รูปแบบการตลาดต่างๆ และสร้างแนวคิดการโฆษณาที่เหมาะกับวิธีเหล่านี้ และมีประสิทธิภาพเมื่อเทียบกับราคา เช่น ถ้าคุณมีเงินไว้ใช้สำหรับทำการตลาดเยอะ คุณก็อาจจะถ่ายโฆษณาทางโทรทัศน์ไปเลย แต่ถ้าคุณไม่มีเงินสำหรับส่วนนี้เลย คุณก็ต้องหาวิธีที่จะใช้โซเชียลมีเดียได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพมากๆ โดยใช้เงินแค่นิดเดียว วางแผนช่วงเวลาและสถานที่ที่จะทำการตลาด พอคุณรู้แล้วว่าจะทำการตลาดแบบไหน ให้คิดว่าที่ไหนที่คุณจะโฆษณาธุรกิจของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ และโฆษณาของคุณจะไปถึงตลาดที่หมายปองได้ดีที่สุดในช่วงเวลาไหนของวัน เดือน หรือปี คุณจะต้องแน่ใจว่าคุณใช้แผนการตลาดที่เหมาะสมกับประเภทของคนที่คุณคาดหวังว่าเขาจะสนใจสินค้าหรือบริการของคุณ อย่างเช่น การใช้โซเชียลมีเดียโฆษณาธุรกิจเรือสำราญสำหรับคนวัย ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปเท่านั้น แทบไม่มีประโยชน์อะไรเลย ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณโฆษณาผับสำหรับขาแดนเปิดใหม่ หนังสือพิมพ์ก็อาจจะไม่ใช่สื่อโฆษณาที่ดีที่สุด นอกจากนี้ การโฆษณาธุรกิจที่มีแต่ในชิคาโกให้คนที่อยู่ซีแอตเทิลซีแอตเทิลรับรู้ก็ไม่มีประโยชน์เลย เพราะฉะนั้นคำนึงถึงสถานที่ทางกายภาพด้วย ถ้าบริการของคุณเป็นบริการตามฤดูกาล คุณต้องคำนึงถึงช่วงเวลาที่ดีที่สุดของปีที่จะโฆษณา นอกจากนี้การโฆษณาทางโทรทัศน์ยังต้องคำนึงถึงช่วงเวลาที่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของคุณจะดูโทรทัศน์ด้วย ในส่วนที่สี่ หาเงินทุน คุยกับธนาคาร พูดคุยกับธนาคารที่คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วย ถามว่าพวกเขามีสินเชื่อสำสำหรับธุรกิจสตาร์ทอัพแบบไหน ให้กู้ยืมบ้าง และพวกเขาจะได้ประโยชน์จากธุรกิจของคุณยังไง การใช้ธนาคารที่คุณรู้จักอยู่แล้ว จะทำให้ธนาคารสามารถเข้าถึงประวัติการเงินของคุณได้อย่างง่ายดาย และมั่นใจที่จะลงทุนกับคุณมากยิ่งขึ้น หานักลงทุนท้องถิ่น ถ้าสินเชื่อจากธนาคารดูท่าจะไม่พอ ให้มองหานักลงทุนอาจจะเป็นมหาเศรษฐี เจ้าของธุรกิจในท้องถิ่น หรือคนอื่นๆ ที่รวยๆพอกันที่อยากให้คุณประสบความสำเร็จ เพราะเขามีผลประโยชน์ร่วมด้วย ค้นหาคนในพื้นที่ของคุณที่อาจจะมีเงินทุนและแรงจูงใจในการช่วยเหลือคุณ มองหาผู้ที่ให้เงินร่วมลงทุนหรือผู้ให้เงินทุน ในระยะเริ่มต้น ผู้ให้เงินทุนในระยะเริ่มต้นคือบุคคลที่มีรายได้สุทธิสูง และผู้ที่ให้เงินร่วมลงทุนจะเป็นบริษัท ซึ่งทั้งสองแหล่งเงินทุนนี้จะให้เงินแก่การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง แต่น่าจะประสบความสำเร็จ การเป็นหุ้นส่วนนั่นเองครับ และมักจะนำประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญด้านการจัดการ และผู้ที่สามารถให้การช่วยเหลือได้มาสู่ธุรกิจ พวกเขามักจะทำงานผ่านเครือข่ายหรือสมาคม เข้าหาเพื่อนๆและญาติญาติ คนรู้จักคุณมานาน น่าจะเชื่อมั่นในความสามารถและความตั้งใจของคุณมากที่สุด และคนเหล่านี้ยังมีแนวโน้มที่จะอยู่เคียงข้างคุณด้วย หากช่วงแรกๆธุรกิจของคุณยังไม่เข้าที่เข้าทาง หรือคุณต้องหาเงินเพิ่ม แต่คุณก็ต้องบอกพวกเขาให้ชัดเจนว่า เงินจำนวนนี้เป็นเงินทุนที่มีความเสี่ยง พวกเขาอาจจะสูญเงินทั้งหมด หรืออาจจะไม่ได้คืนในเร็วๆนี้ ใช้การระดมทุนสาธารณะ ถ้าคุณพยายามหาเงินแล้ว แต่ก็ยังได้มาไม่พอ ใช้เว็บไซต์เพื่อระดมเงิน ที่คุณจำเป็นต้องใช้ในการเริ่มธุรกิจ แหล่งเงินทุนเหล่านี้มีประโยชน์หลายอย่างคือ คุณไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับเงินก้อนที่คุณได้มา เนื่องจากมันเป็นเงินที่ใช้ในการผลิตสินค้าหรือบริการจริงๆ และนอกจากจะช่วยคุณประเมินความสนใจของธุรกิจที่คุณตั้งใจจะทำแล้ว การระดมทุนแบบนี้ยังช่วยสร้างฐานลูกค้าให้คุณด้วย คุณจะเริ่มธุรกิจโดยที่มีลูกค้าหลายร้อยหลายร้อยหรือหลายพันคนต่อคิว และพร้อมที่จะบอกต่อธุรกิจของคุณให้คนอื่นรู้จัก รายงาน ไม่ว่าคุณจะระดมทุนมาจากแหล่งไหน คุณต้องจัดรายงานข้อมูล หลักด้านการดำเนินการกลยุทธ์ และบัญชีให้กับผู้ที่ให้ยืมเงินเป็นระยะ ตามปกติคือปีละสองครั้ง คุณควรจัดการประชุมคณะกรรมการ ถ้าทุกคนสามารถมาเข้าร่วมได้ แต่ถ้าทำไม่ได้ ให้ประชุมผ่านการประชุมทางไกลแทน ในส่วนที่ห้านะครับ สร้างโครงสร้างพื้นฐาน การหาออฟฟิศ คุณต้องมีพื้นที่สำหรับดำเนินธุรกิจ อาจจำเป็นอาจจะเป็นโฮมออฟฟิศ ถ้าคุณต้องการพื้นที่เพียงเล็กน้อย และไม่มีลูกจ้าง หรืออาจจะต้องเป็นสำนักงานหรือโกดังไปเลย มองหาที่เช่าในละแวก ขอไปครับ มองหาที่เช่าในละแวกใกล้เคียงที่ค่าเช่าราคาไม่สูง หรือในแหล่งบ่มเพาะธุรกิจ แทนที่จะไปเช่าที่หรูๆ บางมหาวิทยาลัยอาจจะมีพื้นที่ให้เช่าในราคาถูกสำหรับธุรกิจใหม่ ที่พัฒนามาจากไอเดียนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ การเช่าสถานที่นั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำอะไร และคุณตั้งใจให้ธุรกิจของคุณใหญ่แค่ไหน คุณต้องแน่ใจว่าสถานที่ที่คุณเช่านั้นมีที่อยู่ขึ้นทะเบียน และถูกต้องตามกฎหมายในเรื่องของการใช้พื้นที่และอยู่ในงบประมาณที่ตั้งไว้ ซื้ออุปกรณ์ ซื้อทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องใช้ในการเริ่มธุรกิจ อาจจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องจักรต่างๆ คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ หรืออุปกรณ์ทำงานประดิษฐ์ต่างๆ แล้วแต่ว่าคุณคุณทำอะไร ลองซื้ออุปกรณ์ต่างๆ จากบริษัทอุปกรณ์สำนักงาน เพราะว่าจะได้ส่วนลดมาก ถ้าคุณมีเงินทุนไม่มาก การเช่าก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ เพื่อที่จะได้ไม่ทำให้เงินทุนของคุณมีปัญหาด้วย สร้างระบบบันทึกขึ้นมา ตั้งแต่การทำภาษีเพื่อหาว่าเงินหายไปไหน ตั้ง หกหมื่น บาท ไปจนถึงการค้นหาบันทึกลูกค้าเพื่อดูว่าตกลงคุณเจนจิราเขาจ่ายเงินแล้วจริงๆหรือเปล่า คุณต้องมีระบบบันทึกที่ดีที่ช่วยให้คุณดำเนินธุรกิจได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพ ลงทุนซื้อตู้เก็บแฟ้มเอกสาร แผ่นป้ายและซอฟต์แวร์บันทึกข้อมูลแบบดิจิตอลเพื่อช่วยให้คุณมีระเบียบในการจัดเก็บข้อมูลต่างๆ และควบคุมการดำเนินธุรกิจได้ ในส่วนที่ หก สร้างฐานลูกค้า ใช้การตลาดและการประชาสัมพันธ์ให้มีประโยชน์ คุณต้องเข้าหาคนที่น่าจะเป็นลูกค้าของคุณ ในแบบที่ทำให้เขาอยากให้อยากใช้บริการธุรกิจของคุณ ซึ่งตอนนี้สำคัญมากเป็นพิเศษในช่วงที่คุณเริ่มธุรกิจแรกๆ ก่อนที่คุณจะมีฐานลูกค้าประจำเป็นเรื่องเป็นราว โฆษณาในแบบที่ดึงดูดความสนใจของลูกค้าได้ในราคาถูก และหวังว่าจะไปไกลจนถึงขั้นดึงดูดจินตนาการของพวกเขาได้ด้วย ใช้ความคิดสร้างสรรค์และมัดใจกลุ่มลูกค้าที่คุณอยากให้เขามาใช้บริการธุรกิจของคุณด้วยการตอบโจทย์ของพวกเขาให้ตรงจุด ให้สินค้าตัวอย่างฟรีแก่กลุ่มคนที่เหมาะสมเพื่อให้คุณ เพื่อให้คนพูดถึงสิ่งดีๆเกี่ยวกับสินค้าที่คุณเสนอขาย การบอกปากต่อปาก ซึ่งเป็นการประชาสัมพันธ์ที่ดี เป็นวิธีดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่ได้ดีที่สุด ถ้าคุณได้รับคำวิจารณ์ที่ไม่ดี หรือได้รับการแสดงความเห็นเกี่ยวกับสินค้าที่เป็นลบ ให้ตอบกลับด้วยท่าทีที่เป็นบวกและแก้ไขปัญหา เพราะคนจะไม่ค่อยวิจารณ์ความผิดมาก หากคุณเต็มใจที่จะแก้ไข ใช้การสร้างเครือข่ายที่ดูจะเป็นวิธีโบราณสักหน่อย เช่นไปงานสัมมนา งานกางานกาล่าการกุศล พบปะธุรกิจที่เสริมกับธุรกิจของคุณ และที่ไหนก็ได้ที่ลูกค้าของคุณน่าจะไปอยู่ที่นั่นเยอะ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือออกไปสู่สายตาสาธารณชนและพูดคุยกับคนอื่น ใช้เครือข่ายของเพื่อนๆในการพบปะคนที่อาจจะช่วยคุณได้ การพบปะพูดคุยกันแบบนี้สำคัญมากกับการเริ่มธุรกิจ สุดท้ายแล้ว คุณจะมามัวอยู่แต่ในถ้ำคนเดียวไม่ได้หรอก มีทักษะบริการลูกค้าที่ยอดเยี่ยม สร้างทักษะการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คน ฝึกตีความสิ่งที่คนอื่นบอกเป็นนัย เรียนรู้วิธีตอบสนองความต้องการที่ลูกค้าไม่นึกมาก่อนเลยว่าเขาต้องการ ค้นหาว่าจะทำให้คนอื่นมีความสุขได้ยังไง ทำตัวมีเสน่ห์เข้าไว้ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ต้องอ่อน ต้องอ่อน อ่อน ต้องอ่อนน้อม ลูกค้าอาจจะไม่ถูกเสมอไป แต่คุณต้องสามารถทำให้เขารู้สึกได้ว่าเขาถูกเสมอ สร้างเว็บไซต์ โลกทั้งใบหมุนด้วยระบบออนไลน์ ธุรกิจใดก็ตามที่ยังอยากอยู่รอดไปอีก สิบ ปีข้างหน้า จะต้องมีเว็บไซต์ เพราะคนจะเข้าเว็บไซต์เพื่อติดต่อคุณ หาสถานที่ตั้งของธุรกิจ ดูว่าคุณเปิดให้บริการช่วงไหน ถามคำแนะนำ และแม้กระทั่งซื้อสินค้าหรือบริการของคุณ การมีเว็บไซต์และบริการและบริการพร้อมบนอินเทอร์เน็ต ทำให้คุณสามารถขยายพื้นที่บริการของคุณได้ทั่วภูมิภาคหรือทั่วโลก ในส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนที่เจ็ด การได้เงิน กำหนดวิธีการชำระเงิน อย่าให้คนอื่นมาเอาเปรียบคุณได้นะครับ กำหนดวิธีการชำระเงินภายในกรอบเวลาที่กำหนด แล้วแต่ว่าอะไรเหมาะกับธุรกิจของคุณ ออกใบแจ้งราคาสินค้าให้เร็วที่สุด ถ้ามีคนจ่ายเงินช้า ให้คุยกับเขา ถ้าคุณเพิกเฉยกับปัญหาเหล่านี้ และหวังว่าวันหนึ่งมันจะผ่านไปนะครับ คุณจะพบว่าตัวเองทำงานฟรี และธุรกิจของคุณก็จะไม่ราบรื่นอย่างแน่นอน รับบัตรเครดิต แทบจะไม่มีใครจ่ายเงินค่าสินค้าหรือบริการเป็นเงินสดตลอดเวลาอีกแล้ว การรับบัตรเครดิตและเดบิตจะช่วยคุณทำธุรกิจได้ง่ายขึ้น อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของการเก็บบันทึกและการทำบัญชีด้วย ถ้าคุณอยากจะประหยัดค่าธรรมเนียมที่คุณไม่จำเป็นต้องจ่าย หรืออยากให้การชำระเงินมีความคล่องตัวมากขึ้น ให้ลองใช้ Square อุปกรณ์นี้สามารถต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือ หรือแท็บเล็ต แล้วคุณก็รูดบัตรของของลูกค้าได้เลย ตั้งระบบออนไลน์ ถ้าคุณวางแผนที่จะขายสินค้าออนไลน์ คุณจะต้องตั้งระบบชำระเงินออนไลน์ขึ้นมารองรับ บริการเช่น PayPal ทำให้การจ่ายเงินออนไลน์เป็นเรื่องง่ายมากๆ ศึกษาเพื่อหาว่าวิธีไหนเหมาะกับคุณมากที่สุด แต่คุณก็ต้องแน่ใจด้วยว่าระบบที่คุณใช้นั้นปลอดภัย เพราะคุณคงไม่อยากให้มีคนเจาะหรือหาผลประโยชน์จากข้อมูลของคุณหรือของลูกค้า เป็นไงบ้างครับ สำหรับบทความในวันนี้ เชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้ ก็อยากจะ ลอง มาทำธุรกิจของตัวเอง กันแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้น ใน อี พี นี้นะครับ เราก็จะได้รู้เลยว่า วิธีการสร้างธุรกิจขึ้นมานี้จะต้อง ทำยังไง และเริ่มจาก จุดไหนก่อนเป็นลำดับแรก สำหรับวันนี้ ผมก็ จบการ อธิบายในหัวข้อในวันนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ